เน่จะมารีวิวตัวครีมเมอร์ตัวนี้เลยค่ะ Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ในร้านเครื่องดื่มทั่วไปค่ะชอบใช้ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ เรียกว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เมนูของเราเนี่ยอร่อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะคือเน่จะมารีวิวตัวครีมเมอร์ตัวนี้เลยค่ะ ที่บอกว่าคลิปนี้มารีวิวนี่เป็นเพราะอะไรคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาให้มารีวิวนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าคือมันฮอตมากเลยนะคะ ช่วงนี้ที่มีกระแสกันเข้ามาว่าแบบเฮ้ยเป็นครีมเมอร์เข้มข้นที่เราเอามาใช้แทนนมข้นจืด แล้วมันประหยัดอีกแล้วมันช่วยดันรสชาติอีกแบบนี้นะคะเน่ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะเน่จะพามารู้จัก Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ในร้านเครื่องดื่มทั่วไปค่ะชอบใช้ ที่เน่ใช้มานะคะ ตัวครีมเมอร์ตัวนี้ค่ะเขาเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้นค่ะ ที่เราสามารถที่จะใส่ในเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นปั่นได้หมดเลยค่ะ กาแฟชาโกโก้นมอะไรต่ออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วเขาช่วยดันรสชาติที่สำคัญนะคะ เรามาใช้เขาแทนนมข้นจืดที่เน่เคยทำเป็นคลิปที่แบบผสมเป็นสูตรนมผสมอะค่ะแล้วเราใช้ตัวครีมเมอร์เนี้ยน้อยกว่าเราใช้นมข้นจืดอีกนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่ารสชาติของเครื่องดื่มที่ได้เขาแบบเด่นขึ้นมามากกว่าที่เราใช้เป็นสูตรนมข้นจืดปกตินะสำหรับตัว Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate ตัวนี้นะคะ หรือเราเรียกกันสั้นๆก็ได้ค่ะว่าเป็น Ice Hot Creamer Concentrate แบบนี้นะคะเขาเนี่ยค่ะเป็นครีมเมอร์เข้มข้นที่เรียกว่าข้นกว่าตัวครีมเมอร์ทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยค่ะสามเท่าเขาเคลมตัวเขาเองอย่างนั้นเลยนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะใช้เขาในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แต่ความเข้มข้นไม่ได้ลดลงอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ปริมาณที่เราใช้ต่อแก้วนะคะ ส่วนมากที่ถ้าที่เน่ทำคลิปอะค่ะ อย่างแก้ว สิบหก ออนซ์เนี่ยใช้นิดเดียวนะ ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร เมนูเย็นนะ ถ้าเมนูปั่นเนี่ยใส่สัก สามสิบมิลลิลิตร แบบนี้ค่ะ เพราะนั้นคือถือว่าต่อแก้วเนี่ยก็ก็น้อยมากนะ แล้วเราก็คือแค่ใส่นมข้นหวานนะคะ เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเอง อันนี้มันทำให้เราได้สูตรเมนูเครื่องดื่มที่แบบเข้มข้นไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ ข้อสำคัญของเขานะคะ ที่เน่ได้รู้จักเขามานะคะ เน่ก็เลยมารีวิวให้ดูวันนี้เนี่ยค่ะ ก็คือว่าเขาทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยมี body ที่หนักขึ้นคำว่า body ที่หนักขึ้นคืออะไรคะ ความเคลือบปากเคลือบลิ้นนะคะ เวลาที่เราดื่มกาแฟเราก็จะรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยมันแบบมันคงอยู่ในปากเราแบบนานขึ้น ดื่มชา ดื่มโกโก้ ดื่มมัทฉะอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ มันจะมีความรู้สึกว่าเครื่องดื่มพวกนี้มันอยู่คาปากเราค่ะ เคลือบปากเคลือบลิ้นเรานานขึ้น อันนี้ค่ะ คือเรียกว่า body มันหนักขึ้น มันทำให้ลูกค้าที่ดื่มไปเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เครื่องดื่มที่เราดื่มไปแล้วมันก็ฟินอะเนาะ อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือว่าเขาไม่กลบกลิ่น ไม่กลบกลิ่นชา ไม่กลบกลิ่นกาแฟ ไม่กลบกลิ่นโกโก้ ไม่กลบกลิ่นอะไรเลย เพราะอะไร เพราะว่าคือตัวครีมเมอร์บางรุ่นนะคะ มันจะมีความที่เรียกว่ามีกลิ่นนะกลิ่นเฉพาะอ่ะ กลิ่นเฉพาะของนมข้นจืดหรือกลิ่นเฉพาะของครีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เวลาที่เวลามัน mix ไปกับกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มพวกชาโกโก้อะไรพวกเนี้ย มันจะไปทำให้มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมีรสแปลกๆของตัวนมข้นจืดหรือครีมเมอร์พวกเนี้ยเข้ามา แต่ว่าตัว Ice Hot All Purpose Creamer ตัวเนี้ยค่ะ คือไม่มี แต่มันกลับทำให้ชูรสชาติของกาแฟชาโกโก้มากเข้าไปอีกอย่างนี้นะคะ ก็พูดไปก็จะว่าคือเน่โมหรือเปล่านะคะ จริงๆต้องบอกว่า หลังจากที่เน่ค่ะทดลองมาแบบหลายๆคลิปนะคะ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวอีกแหละนะคะ ช่วงนี้ก็จะทำรีวิวเยอะหน่อยนะคะ ก็คืออยากจะมาแนะนำแหละว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เน่ใช้หรือว่าเน่ได้ทดลองมาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate ตัวนี้นะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าให้เน่สรุปสรุปความความลักษณะของเขาอะค่ะ ก็คือเน่จะสรุปง่ายๆ คือประมาณนี้ได้เลยนะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความมันความเข้มข้นให้กับเครื่องดื่มเรา แล้วก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าช่วยดันรสชาตินะคะ ให้รสชาติเนี่ยคือเขาเด่นมากขึ้นไปอีก มี body ที่หนักทำให้มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราดื่มเครื่องดื่มนั้นแล้วมันคงอยู่กับเราอะค่ะนานๆๆๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นสูตรเข้มข้น เพราะฉะนั้นก็คือใช้ไม่เยอะค่ะอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาทำเป็นเมนูมัทฉะเย็นกับมัทฉะปั่นแล้วกันค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปวันนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาแชร์มัทฉะเย็นนะคะ เก้าสิบหก ออนเนาะ ก็ถ้าหากว่าเป็นสูตรมัทฉะเย็น เก้าสิบหก ออนค่ะ นี่จะใช้น้ำร้อนนะคะที่ สอง ออนค่ะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ใส่ผงมัทฉะค่ะ ก็ผงมัทฉะก็ใส่ไปประมาณ ห้ากรัมนะคะ ผงมัทฉะ ใส่ประมาณ ห้ากรัม สองช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเน่จะใส่ตัว Ice Hot Creamer Concentrate ค่ะ ใส่แค่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ บอกแล้วว่าใส่นิดเดียวเพราะว่าเขาเข้มข้นมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะของ Ice Hot Creamer Concentrate ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เน่ก็มาเทใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะ ใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แต่ว่าถ้าชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มรสเอาได้นะคะแต่ว่านี่ใส่แค่นี้เองค่ะ อันนี้คือแบบสูตรหวานปกติเนาะ ก็ถ้าอยากเพิ่มหรือลดหวานให้เพิ่มรสที่นมข้นหวานนะคะ ตัว Ice Hot Creamer ไม่ต้องไปเพิ่มเป็นรสเขานะคะ ใส่แค่นั้นอร่อยแล้วค่ะ อ่ะโอเค คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็มาเติมนมสดรสจืดค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สามออนค่ะ นี่นมสดรสจืดนะคะ เนี่ยก็ใส่ลงไป แค่นี้ค่ะ เราได้มัทฉะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำแข็งใส่ขายได้ละอ่าน้ำแข็งมาค่ะ เทลงแก้วได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าเมนูเย็นทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่แถมให้เมนูปั่นอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับมัทฉะปั่นค่ะ ก็เน่ใส่น้ำร้อนสองออนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วค่ะมัทฉะสองช้อนชานะคะ เหมือนเดิมค่ะใส่เท่าเดิมได้เลย หรือว่าประมาณห้ากรัมค่ะ เมนูปั่นนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ icehot Creamer Concentrate เนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือใส่หนึ่งออนหรือว่า สามสิบมิลลิลิตร เท่านั้นเองค่ะ อ่ะเทเลยนะคะ สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นี่ก็พอเป็นเมนูปั่นก็เพิ่มความหวานมันค่ะ นมข้นหวานเพิ่มเป็นออนครึ่งนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสเอาที่นมข้นหวานนะคะ เพราะว่าเราต้องการตัว icehot Creamer ค่ะ ช่วยให้รสชาติเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นรสเขานะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ เย็น ยี่สิบมิลลิลิตร ปั่น สามสิบมิลลิลิตร เท่านี้เลย อ่า แล้วเราก็เติมนมสดค่ะ นมสดสามออนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปปั่นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปปั่นก่อนนะ อ่า ปั่นมาเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ไปเข้าเครื่องปั่นมาเรียบร้อยค่ะ เทเลย โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่มัทฉะเย็น หืม จะบอกว่าอันนี้จะได้ความหอมเข้มมัทฉะ แล้วก็คือสูตรนี้หวานมันนี่เรียกว่ากำลังดีเลยนะคะ กำลังแบบทั้งหวานทั้งมัน แล้วก็กลิ่นมัทฉะคือแบบหอมมากๆ จริงแหละ เขาจะไม่มีความรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นแบบเหมือนความนมข้นจืดหรือแบบอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ากลิ่นของมัทฉะเราเพี้ยนเพี้ยนไปไม่มีเลยนะ หอมเข้มเลยค่ะ ใช้ได้สูตรนี้อร่อย อืม ปั่นก็แบบ ดีอ่ะ ก็คือว่า พอเราใส่เมนูปั่นนะคะ เราแค่เพิ่มความมันขึ้นมานิดหน่อย เพิ่มความความหวานมานิดหน่อยเห็นไหมคะว่าสูตรปั่นเนี่ย ก็คือพลิกแพลงมาจากสูตรเย็นนิดเดียวเองนะ เพิ่มตัว เอ่อ icehot creamer concentrate ขึ้นมาอีก สิบมิลลิลิตร เพิ่มนมข้นหวานขึ้นมาอีกครึ่งออน เท่านั้นเองค่ะ กลายเป็นว่าเราได้มัทฉะเข้มๆ หอมหวานมันนะคะ คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาถึงได้บอกว่าฮอตมากเลยนะคะ ตามชื่อเขาเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆร้านก็มาใช้กันใช่ไหมคะ ทีค่ะก็คือถ้าเวลาที่เราเปิดใช้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้แอบบอกเทคนิคนิดนึงนะคะว่าเพราะถ้ายังไม่เปิดเนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะมีวันหมดอายุบอกเรานะคะตรงนี้นะคะว่าแบบหมดอายุเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าเปิดแล้วค่ะก็ต้องแช่เย็นนะคะสามารถเก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะตัว icehot Creamer Concentrate นะคะเขาเป็นครีมเมอร์ที่จะต้องแช่เย็นนะคะไม่ว่าจะเปิดแล้วหรือยังไม่เปิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร้านไหนที่จะใช้ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ทำความเย็นแหละว่าอย่างนั้นเนาะแต่ได้ถือว่าเขาเป็นตัวครีมเมอร์เข้มข้นที่น่าสนใจมากๆค่ะในการที่จะทำให้เครื่องดื่มของเราค่ะมีรสชาติที่มันที่หนักมากขึ้นเรียกว่า body ของเครื่องดื่มอะค่ะจริงๆสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เครื่องดื่มที่เราดื่มเนี่ยมันอบอวลอยู่ในปากในในคอในลิ้นเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้มีความรู้สึกมันอร่อยขึ้นนั่นเองนะคะก็ถ้าหากว่าสนใจ icehot Creamer Concentrate นะคะไปหาดูหาซื้อกันได้เลยค่ะก็ตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วๆไปอะค่ะนี่ไม่มีขายนะคะแล้วก็หรือไม่งั้นก็ไปลองดูในร้าน Shopee Lazada เขาก็ได้ค่ะถ้ายังไงนะคะช่วงนี้ค่ะเหมือนว่าเขาก็จะมีแบบให้เราสามารถที่จะขอตัวอย่างมาได้นะคะเดี๋ยวนี้จะลองแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ข้างล่างคลิปนะคะก็ไปลองกดลองทักถามกันเข้าไปค่ะขอตัวอย่างเอามาทดลองดูกันก่อนก็ได้ว่าดีจริงอย่างที่เน่มารีวิวเอาไว้หรือเปล่านะคะก็เขาก็จะมีร้าน Line Shop ของเขาอยู่ด้วยนะคะถ้ายังไงก็ไปลอง search กันได้ค่ะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเน่จะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ให้ละกันนะคะจะได้แบบว่าเผื่อจะได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับร้านของเราอะค่ะที่จะทำให้เครื่องดื่มของเราค่ะอร่อยมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นนะคะไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมแบบว่าไต้หวันจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรพวกนี้ค่ะเขาถึงได้ขายดีกันมากเลยนะคะกับตัว icehot Creamer Concentrate เนาะจริงๆไม่แปลกใจเลยก็พอมารีวิวเราก็คือก็รู้อะค่ะว่า เขา ทำให้เครื่องดื่มอร่อยขึ้นจริงๆนะคะก็เน่ก็อยากให้ไปทดลองกันดูนะคะถ้ายังไงลองกันแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะมาบอกกล่าวกันเลยค่ะว่าที่เน่มารีวิวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะหรือถ้าใครลองใช้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังได้ค่ะอยากให้เน่มาแชร์ความรู้หรือว่าเมนูอร่อยๆยังไงก็บอกมาค่ะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับการรีวิว icehot Creamer Concentrate ค่ะของดีๆที่ควรจะมีอยู่ติดร้านของเรานะคะไปลองดูกันได้เลยค่ะก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ